เล่นถังขยะอีกแล้วบอกว่าอย่าเล่นถังขยะใช่ไหม เล่นได้เปล่าเล่นได้เปล่า สกปรกไม่เล่น อ่า เอามาข้างนอกเร็ว อืมช่ำช่ำเว้ย ไม่อะไรของมันเนี่ยถึงอะ เก้าอี้ล้มใส่หัวเนี่ย อืมชเมหนีไปแล้วชเมหนีไปแล้วชเมไปนอนนอนแล้ว